ปล่อยใยออกมาจากฝ่ามืองั้นเหรอคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดวงจันทร์สวยจังเลยนะคะ ดูเหมือนไม่มีเจตนาจะสนิทกับฉันเลยนะคะ งั้นเองเหรอคะ แบบนั้นน่าปวดใจมากเลย ฉันจะช่วยคุณเองค่ะ มาสนิทกันเถอะนะคะ แต่ว่าเพื่อที่เราจะสนิทกัน ฉันต้องถามคุณสักสองสามข้อก่อนค่ะ คุณหนูแสนน่ารัก คุณฆ่าคนไปกี่คนแล้วคะ ไม่ต้องพูดโกหกก็ได้นะคะ ฉันดูออกนะคะ ทักษะการทำให้คนในหน่วยของฉันกลายเป็นรังไหมเมื่อกี้ มันเยี่ยมยอดมากเลยค่ะ กินไปแล้ว 80 คนใช่ไหมคะ ฉันมาจากทางตะวันตกนะคะ คุณหนูตะวันตกค่ะ